สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้พลอยจะทำเมนูที่ชื่อว่าปลาทับทิมทอดนะคะ ราดกระเทียมเจียวและน้ำปลาพริกกันเลยค่ะ นี่นะคะนางเอกวันนี้นะคะปลาทับทิมค่ะนะคะพลอยจะเลือกเอาปลาที่สดนะคะ แต่ปลาตายแล้วนะคะพลอยมีร้านประจำอยู่ นี่นะคะ เนื้อพลอยบั้งไว้ให้ดูแล้วครึ่งหนึ่งเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งจะบั้งให้ดูนะ ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะโลครึ่งนะคะ ตาของเขานะคะ จะใสแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าปลาสดตาไม่ขุ่นนะ ต้องใส่กิ๊กแบบนี้นะคะ เนื้อนะคะ ปลาทับทิมเขาขาวนะ นี่นะคะ ท้องเขาก็สะอาดจะคาวน้อยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้สะอาดเกลี้ยงทั้งหมดเลยนะคะ เรามาดูเหงือกกันปลาสดนะคะ เขาจะเหงือกสีแดงสดแบบนี้ตาใสนะคะ ถ้าตาใหม่ตัวเขาจะยังนิ่มอยู่นะคะพลอยจะเลือกปลาที่ตายแล้วนะคะ นี่ค่ะพลอยวิ่งไปเก็บที่สวนมาเมื่อสักครู่นี้นะคะพริกขี้หนูสวนของเราค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็อ่อนมากด้วยค่ะ แล้วก็หัวหอมของเราค่ะ นี่นะคะพลอยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยและก็กระเทียมค่ะนะคะพริกขี้หนูหอมกระเทียม น้ำมะนาวค่ะ เกือบ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาดี2ช้อนโต๊ะนะคะผงนัว1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สุดท้ายน้ำต้มสุกหรือน้ำเปล่านะคะ1ช้อนโต๊ะครึ่งเพื่อนๆสัดส่วนตามนี้บอกเลย พอดีทุกถ้วยนะคะ บอกเลยใส่ไปเลยค่ะ น้ำปลาของเราน้ำปลาดี2ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ น้ำมะนาวนะคะ เกือบ1ช้อนโต๊ะไม่ต้อง1ช้อนโต๊ะดีนะ เดี๋ยวเปรี้ยวค่ะ และก็ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัว1ช้อนชาอันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ และสุดท้ายของเราค่ะ น้ำเปล่าหรือน้ำต้มสุก1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วเราก็ละลายทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถชิมได้เลย แต่พลอยบอกก่อนว่าเท่านี้อร่อยพอดีค่ะ พริกขี้หนูสวนของเราค่ะ วันนี้พลอยจะ หั่นแบบ1ถ้วยนะคะสำหรับ1ถ้วยเล็กๆนะคะแต่พลอยจะใช้นะเพื่อนๆไม่ชอบเผ็ดใส่น้อยได้เลยนะคะสำหรับพริกขี้หนูนะคะอันนี้พลอยหั่นแล้วประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้สวยมากนะคะขอใส่เยอะๆแซ่บๆกันเลยนะคะและที่สำคัญนะคะเรามีหัวหอมนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆจะซอยเป็นแผ่นก็ได้นะวันนี้พลอยจะใช้วิธีการทุบแบบนี้นะคะมือกดลงไปแล้วก็หั่นเล็กๆนะคะเขาจะมีความหวานแล้วก็กลิ่นหอมมานะคะสำหรับใส่น้ำปลาพริกอร่อยมากนะคะเพื่อนๆลองทำท่านี้ดูนะคะแต่ถ้าไม่ชอบหั่นเป็นแผ่นเล็กๆก็ได้ค่ะเหมือนกันเลยค่ะทุบนะคะหรือกดลงไปแบบนี้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ใส่ลงไปค่ะหอม1ช้อนโต๊ะกระเทียม1ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปในถ้วยและคนทุกอย่างให้เข้ากันรอไว้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เพื่อนๆลองชิมได้แต่พลอยบอกเลยสัดส่วนตามนี้อร่อยลงตัวแน่นอนค่ะนะคะแล้วเราไปดูปลากันค่ะตอนนี้ เมื่อสักครู่พลอยบอกไปแล้วว่าปลานะวันนี้พลอยตัดออกหมดเลยนะหัวหางนะคะนี่พลอยบั้งไว้ให้แล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งพลอยจะบั้งให้ทุกคนดูนะตัวนี้ประมาณโลครึ่งนะคะเกือบโล6อะค่ะใหญ่มากพลอยจะบั้งนะคะ5เส้น6เส้นประมาณนี้กะว่าเราตักทานแล้วอะค่ะลูกค้าคำประมาณพอดีนะอันนี้พลอยจะบั้ง6เส้นแบบนี้เลยนะคะกรีดไป6ทีนะคะแต่ว่าจะได้นะคะ5เส้นอย่างนี้ค่ะนะคะแบบนี้เลยหั่นไปเลยหั่นให้ลึกถึงกระดูกนะเพราะว่าเวลาทอดจะได้ลึกถึงกระดูกนะคะจะได้กรอบนี่นะคะเนื้อจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะเพราะปลาสดมากตาใสกิ๊บนี่ค่ะน้ำมันร้อนนะคะไม่ต้องควันขึ้นนะแต่ให้ร้อนทั่วถึงนะ ก้นกระทะเขาจะมีความวนเบาๆอันนี้ร้อนได้ที่แล้วพลอยใส่แป้งทอดกรอบไปเล็กน้อยนะคะและเกลือเล็กน้อยอย่างละนิดเดียวพอค่ะ เพื่อกันปลาไม่ให้ติดนะคะแต่ปกติไม่ใส่มันก็ไม่ติดค่ะถ้าเรากะไฟคำนวณไฟเป็นนะนี่ใส่ลงไปแล้วนะคะใส่ลงไปแล้วตอนนี้เพื่อนๆขาบอกก่อนนะห้ามโดนเขาเด็ดขาดนะเพราะถ้าโดนเขาก่อนที่เขาจะแห้งเนื้อจะถลอกเลยค่ะบอกเลยนะ เผื่อน้องๆฝึกหัดใหม่นะปล่อยเขาแบบนี้เลยค่ะนานใช้ไฟ กลางค่อนอ่อนแบบนี้นะเนี่ยค่ะถ้าเรายังขยับเขาไม่ได้อย่าเพิ่งขยับนะอ่ะปล่อยให้เขาขยับได้ค่อยขยับแต่งานนี้พลอยขอพลาดอย่างแรงค่ะพลอยลืมดูหางนะคะหางเขาไม่จมน้ำมันก็เลยติดกระทะเล็กน้อยนะคะมัวแต่ห่วงลำตัวและหน้าตาของปลาที่ไม่สวยนะคะต้องขออภัยในความไม่สวยตรงบริเวณหางด้วยนี่นะคะพอแห้งแล้วนะคะดูรอบๆเริ่มเป็นสีทองขยับได้แล้วเราเริ่มพลิกเขาโดยเอาตะหลิว2ชิ้น2อันนะค่อยๆนะ เพราะว่าถ้าพลิกแรงบอกนะน้ำมันกระเด็นใส่หน้าใส่ตาใส่ตัวนะคะพลอยโดนมาแล้วนะเนี่ยพลอยโดนขาแล้วก็โดนช่วงหน้าอกไปแล้วกับการน้ำมันกระเด็นนะคะ เพื่อนๆต้องระวังเด็ดขาดเลยนะเพราะว่าเนี่ยอันนี้พลอยใช้น้ำมัน1ขวดใหญ่เลยน้ำมันเยอะมากถ้ากระเด็นใส่ตัวแล้วแย่เลยนะคะนี่นะคะกลับแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคอยดูเขาแบบนี้นานนิดนึงนะคะสำหรับทอดปลาถ้าเขาขยับได้แบบนี้แสดงว่าแห้งแล้วนะคะสามารถพลิกได้แต่ถ้าโดนแล้วเขาไม่ขยับอย่าเพิ่งไปโดนเขาเด็ดขาดเหมือนที่พลอยบอกนะจะไม่แห้งนะคะแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะสวยไหมปลาทับทิมเขามีความตัวขาวนะและก็ออกชมพูเวลาทอดออกมาแล้วเขาจะเป็นสีส้มเหลืองทองแบบนี้โอ้โห สวยเหลือเกินแค่เสียใจตรงหางนิดหน่อยเนาะไม่เป็นไรค่ะนะคะแบบนี้เลยนะคะโอ้โหสีส้มเหลืองทองซึ่งสวยมากนี่นะคะดูสิคะแห้งแล้วก็กรอบไม่อมน้ำมันแม้แต่นิดเดียวนะคะแค่เพื่อนๆคุมไฟให้ดีนะคะเหมือนที่พลอยบอกนะคะไม่ต้องอ่อนไม่ต้องแรงนะคะ ไฟกลางๆค่อนอ่อนนะนี่แห้งได้ที่แล้วเห็นไหมลึกถึงกระดูกแล้วก็กรอบแบบนี้เลยส้มเหลืองทองไปค่ะเราตักใส่จานกันเลยเพื่อนๆดูหน้าตาน่าทานไหมสวยมากดูความแห้งความกรอบความไม่อมน้ำมันของเขา สวยงามเหลือเกินตักใส่ใบตองเลยค่ะวันนี้พลอยซื้อใบตองมาด้วยสวยงามจริงๆเราไปจัดจานกันได้เลยค่ะ นะคะสีสวยแบบนี้นะคะเราต้องไปแต่งหน้าแต่งตาให้เขาสวยด้วยอร่อยด้วยนะคะโรยกระเทียมเจียวของเราลงไปเลยค่ะชอบเยอะเยอะโรยเยอะนะคะชอบน้อยโรยน้อยหรือไม่ชอบไม่ต้องโรยค่ะคลิปกระเทียมเจียวพลอยทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะโรยลงไปแบบนี้ให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะพลอยเป็นคนชอบกระเทียมเจียวนะคะโรยแน่นๆจุกๆไปเลยแต่งด้วยผักชีเล็กน้อยอุ้ยหน้าตาน่าทานไหมคะเดี๋ยววันนี้พลอยจะทานข้าวให้ทุกคนดูนะคะพลอยไม่ค่อยทานเท่าไหร่ข้าวนะ นี่ค่ะหน้าตาเห็นไหมคะหน้าตาสวยด้วยอร่อยด้วยแซ่บด้วยกับน้ำปลาพริกของเรานะคะเราไปชิมกันเลยนะคะว่าปลาของเรารสชาติเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆปลาของพลอยพลอยจะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะพลอยจะ ปลาเพียวๆเลยเพราะเราจะมาทานกับน้ำปลาพริกนะคะแล้วเราก็ตักไปเลยค่ะค่อยๆแซะเขาจะเด็ดออกแบบนี้ได้เลยจากก้างง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเพราะเขาแห้งนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงมาทั้งชิ้นแบบนี้ปลาโลครึ่งไม่น่าจะเข้าปากได้ขอสักครึ่งชิ้นนะคะ จะเป็นคำที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของพลอยเลยนะคะ ตอนเวลาเขาทานกันเขาทานคำใหญ่ๆใช่ไหมจะได้แบบอร่อยแน่นๆจุกๆวันนี้พลอยขอแค่ครึ่งชิ้นพอนะคะ ขอโรยน้ำปลาพริกของเราแบบพริกหอมกระเทียมทุกอย่างแบบนี้โรยกระเทียมลงไปนะคะ ขอครึ่งหนึ่งพอนะคะ คำพูนๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆอุ้ยได้เวลาอันรอคอยแล้วเราไปชิมกันเลยว่าเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ ไปค่ะนะคะ บอกกันเลยปลาทับทิมนะคะ เนื้อสีเหลืองทองกรอบมาก อร่อยลงตัวกับน้ำปลาพริกเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีนะคะ หอมพริกขี้หนูสวนหอมหัวหอมหอมกระเทียมที่สำคัญหอมกระเทียมเจียวมากๆเพื่อนๆลองทำตามดูกันนะไม่ยากง่ายมากเลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้พลอยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามคลิปพลอยทุกคลิปเลยนะพลอยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามที่ช่องให้พลอยหน่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ